สนับสนุนโดย True Corporation ชีวิตดีกว่าเมื่อมีกันและกัน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Room Service New Insight เจาะข่าวค่ำนะครับคุณผู้ชมว่าไหมครับ เดี๋ยวนี้อาทิตย์อาทิตย์หนึ่งเนี่ยเวลามันผ่านไปเร็วเหลือเกินนะครับ วันนี้กลับมาพบกันวันจันทร์อีกแล้ว เวลา4ทุ่มอย่างนี้ อยู่กันทั้งอาทิตย์เลยนะคุณผู้ชมครับ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และคุณผู้ชมก็สามารถติดตามชมพวกเราได้ผ่านทาง True Visions Now ของแอปพลิเคชันดีๆ อย่าง True ID นะครับ เอาละครับ เรามาเริ่มต้นกับหนุ่มคนนี้ คุณผู้ชมถ้าเกิดว่าใครที่ติดตามเขาหรือว่าเข้าไปดูในโซเชียลเนี่ยนะครับ ช่วงหลังน้องแน็ก ชาลีนี่จัดว่าหล่อเลยแหละนะฮะเดี๋ยวมีการถอดเสื้อโชว์กล้าม โชว์ซิกแพคบ้างอะไรบ้างนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 10 ปีที่แล้ว คุณผู้ชมครับ ความติสของหนุ่มคนนี้นะครับ เกือบได้เงินถึง 15 ล้านบาท จากการโกอินเตอร์ที่ประเทศจีนครับ ถือว่าเป็นนักแสดงมากฝีมืออีกหนึ่งคนในวงการนะฮะสำหรับแน็ก ชาลี แต่หลายคนอาจจะติดภาพความติสความฮาซะมากกว่าในช่วงหลังนี้นะครับ ซึ่งใครจะรู้ล่ะครับว่าฮาฮาแบบนี้นะฮะเจ้าตัวเกือบได้โกอินเตอร์ไปโด่งดังที่ประเทศจีนเหมือนดาราตัวท็อปคนอื่นแล้วนะครับ คืออย่างนี้คุณผู้ชมล่าสุดเนี่ยมดดำก็พูดถึงเรื่องนี้นะครับเหตุผลที่เขาเลิกคบกับแน็กไปเนี่ยนะครับแล้วก็ไม่ได้ทำละครตลอดชีวิตเนี่ยก็เพราะแน็กเนี่ยแหละฮะเมื่อสมัยก่อนประมาณ 10 ปีที่แล้วอย่างที่บอกไปนะครับตอนที่แน็กเนี่ยเล่นหนังเรื่องเด็กหอถ้าจำกันได้เรื่องนั้นดังมากมีผู้บริหารคนจีนเนี่ยเข้ามาติดต่อบอกว่าอยากให้แน็กเนี่ยโกอินเตอร์ไปที่จีน วันนั้นเนี่ยนะฮะเขานัดไปคุยแล้วก็นัดไปเซ็นสัญญาคุณผู้ชมค่าตัวโอ้แม่เจ้า15 ล้านบาทนะครับซึ่งตอนนั้นเองเนี่ยนะครับมดดำตั้งใจอยากจะเป็นเหมือนกับคุณเอสุภชัยนี่แหละคือดูแลดาราเนี่ยนะครับปรากฏว่าไปคุยนะฮะแล้วก็กำลังจะเซ็นสัญญาแต่แน็กเนี่ยดันไปนั่งเครียดใส่เขาสักพักหนึ่งคุณผู้ชมคิดภาพแน็กนะความติดของเขาเนี่ยเขาบอก ไม่ไปอ่ะคุยอะไรกันไปทำไมอยู่ไทยดีกว่าเอ้าคุณผู้ชมมดดำก็งงเลยนะฮะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยคุยกับฝั่งจีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วคุยกันเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยละครับ ส่วนสาเหตุคุณผู้ชมที่แน็กเองตัดสินใจไม่ไปจีนเนี่ยนะครับยิ่งทำเอามดดำนี่ปรี๊ดเลยแหละครับแน็กบอกว่า หมาแมวของผมใครจะเลี้ยง มดดำก็บอกว่าตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมานะครับอย่ามายุ่งกับกูนะ ขณะนั้นเองแน็กก็ยังเผยนะครับบอกว่าในตอนนั้นเองเนี่ยที่จีนเนี่ยเขาถ่ายงานกันเนี่ยโอ้โหถ่ายกันเป็นเดือนๆถ้าเราเซ็นสัญญาไปก็คืออยู่นานไม่มีวันพักและขอโทษนะคุณผู้ชมต้องอ่านตรงนี้จริงๆแล้วตัวเหี้ยของผมมันจะอยู่ยังไงเล่นเอาฮากันทั้งรายการเลยละครับเพราะหนุ่มรักสัตว์ เอาจริงคุณผู้ชม คือผมเนี่ยก็มีโอกาสได้เจอแน็กบ้างนะฮะ เคยคุยติดต่องานกันเพราะว่าช่วงนั้นเองภรรยาผมก็ทำละครด้วย คือเคยไปคุยกับแน็กจะให้แน็กเนี่ยมาเป็นพระเอกของเรื่องนะครับ แต่ว่าไอ้โปรเจกต์นั้นไม่สำเร็จไม่เกี่ยวกับแน็กนะฮะ ไม่เกี่ยวกับแน็ก แต่คือผมรู้เลยอ่ะ คือเขาเป็นคนที่ติดจริงๆ ฉะนั้นเรื่องราวที่มดดำเล่าเนี่ย ผมมั่นใจว่าจริงแน่นอนนะฮะ คือเขาไม่สนใจอะไรจริงๆอ่ะคุณผู้ชม คือเงิน 15 ล้านบาทเนี่ยเมื่อย้อน 10 ปีที่แล้วนี่ถือว่าเยอะมากนะ กับการที่เราจะมีโอกาสมีอนาคตไปโตที่ประเทศจีนน่ะ นะฮะ นั่นแหละฮะคือแน็ก ชาลีคุณผู้ชมครับ อ่ะมาถึงตอนนี้ผมมั่นใจปัญหานี้เป็นปัญหาที่ทุกคนประสบกันทั่วประเทศ นั่นก็คืออะไรคุณผู้ชมครับ ค่าไฟ คุณผู้ชมครับ ผมมั่นใจทุกบ้านเจอปัญหาเรื่องค่าไฟแน่นอนเลยนะฮะ เดี๋ยววันนี้มีบ้านคนบันเทิงอยู่หนึ่งบ้านที่เขาออกมาโพสต์ถึงเรื่องนี้นะครับ บ้านของพี่นุ้ยเชิญยิ้มกับพี่ตั๊ก ศิริพรนั่นเองหาเลยทีเดียวครับ ขึ้นเทรนด์ฮอตเลยนะครับ มาตีคู่กับสภาพอากาศของเมืองไทยณปัจจุบันเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับโชว์ เอกสารบิลค่าไฟเดือนล่าสุดนะครับ รวมถึงโพสต์ที่ศิลปินซุปตารุ่นใหญ่อย่างพี่ตั๊ก ศิริพรเองนะครับนำมาแชร์ผ่านใน Instagram ของเขา เป็นภาพถ่ายของพี่นุ้ยเชิญยิ้มนะฮะในสภาพที่คุณผู้ชมคือแป้งขาวทั่วหน้าทั่วตัวเลยนะฮะพร้อมกับถือบิลค่าไฟที่มียอดชำระสูงถึงหลักหมื่นบาทนะครับเท่านั้นไม่พอฮะเพราะว่าในส่วนของแคปชั่นเองสาวตั๊กนะครับยังได้บรรยายอาการของคุณสามีเอาไว้อย่างชัดเจนด้วยว่าผัวกรูเจอบิลค่าไฟแม่งบ้าไปเลยโถเมธาเมธากลับมานะซึ่งงานนี้นะครับนอกจากจะบรรดาแฟนคลับพร้อมใจกันฮาท้องแข็งเพราะความเอ็นดูแล้วนะครับในส่วนของเพื่อนพ้องในวงการเนี่ยนะฮะก็เข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆเลยละครับไม่ว่าจะเป็นโอ้โหเป็นเรื่องแล้วนะฮะ อันนี้ก็หนาวไปหมดเลยแม่โถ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 ช่วงนี้พี่เมธาร้อนร้อนหนาวหนาวฮ่าฮ่าฮ่าทาแป้งเย็นก็พอแล้วก็อีกมากมายเลยล่ะครับ ก็หวังว่ารัฐบาลจะช่วยแต่วันนี้ที่ผมอัปเดตกันนะฮะเขาลดไปแล้วนะคุณผู้ชมอย่าไปว่าเขา ลดไปเนี่ย2 สตางค์ฮะ ไปเรื่องอื่นดีกว่าข่าวบันเทิงดีกว่านะครับมากันที่เจมส์ จิรายุนะครับล่าสุดนี่คุณผู้ชมคืออย่างที่เราทราบกันเนี่ยตอนนี้เขาคบสาวนอกวงการอยู่นะคือในเรียกว่าใน IG ของเจมส์เองเนี่ยก็ไม่เคยโพสต์รูปของแฟนสาวเลยนะครับแต่ว่าเรามีโอกาสได้เห็นกันบ้างนะในบรรดา IG ของเด็กแก๊งเขาอะไรอย่างเงี้ยล่าสุดโพสต์เป็นที่เรียบร้อยแต่จะเห็นชัดขนาดไหนและแคปชั่นเนี่ยเขียนว่าอะไรคุณผู้ชมติดตามเลยครับ เจมส์ จิรายุนะครับลงภาพพร้อมกับแคปชั่นหวานเลยล่ะครับเปิดตัวแฟนสาวน้องโฟมอย่างเป็นทางการนะครับเพื่อนผองในวงการก็ร่วมกันกรี๊ดแสดงความยินดีหลังจากที่คบหาดูใจกันมาหลายปีนะครับแต่ยังไม่เห็นภาพคู่หวานออกมาแบบเต็มๆเลย สำหรับคู่ของพระเอกอารมณ์ดีเจมส์จิกับแฟนสาวนอกวงการมีเพียงแค่บรรดาเพื่อนร่วมแก๊งอ่ะที่ปล่อยออกมาและเห็นนะคุณผู้ชมก็เห็นกันแบบแวบๆอีกด้วยนะครับ แต่ว่าล่าสุดนะครับดูเหมือนรักของเจมส์จินี่จะหวานลงตัวจริงๆเข้าโหมดคลั่งรักเป็นที่เรียบร้อยเพราะใน IG ของเจมส์เองนะครับก็ลงภาพของโฟมแบบเต็มตัวเต็มเฟรมเลยนะครับพร้อมกับแคปชั่นสุดหวานที่เขียนว่าหันหลังให้กล้องหันหน้าให้ทะเลหันเหใจให้เธอ โอ้โหขนาดนี้เลยเหรอน้องแม่เรียกได้ว่าภาพนี้ของเจมส์จินะครับเพื่อนแฟนคลับต่างเข้ามากดไลค์ร่วมกรี๊ดแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลามเลยล่ะครับ feeling มันคล้ายๆแบบขอแต่งงานเลยนะคุณผู้ชมนะ เมื่อกี้มัวแต่อ่านยังไม่เห็นภาพเลยอะ <laughs> ต้องกลับไปย้อนดูใน rerun นะคุณผู้ชมไอ้รายการเขามี rerun ด้วยนะใครที่พลาดสดๆตอน4 ทุ่มมี rerun นะครับผมก็ไปดูเอาแล้วกันว่าช่วงเวลาประมาณกี่โมงเพราะว่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเขา rerun กี่โมงนะรายการเราเนี่ยดึกๆเนาะ ประมาณเช้าๆดึกๆอ่ะคุณผู้ชม <laughs> นะครับอ่ะตอนนี้เรามากันถึงเอาจริงนะคุณผู้ชมไอ้เรื่องนี้เนี่ยผมก็มีความรู้สึกว่าน้องลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่นเนี่ยเขามีความอดทนสูงมากเลยนะคุณผู้ชม คืออันนี้เดี๋ยวผมไปเล่าในข่าวเลยแล้วกันมันมีแฟนอยู่คนหนึ่งอ่ะผมว่าอย่าไปเรียกว่าแฟนเลยมีคนอยู่คนหนึ่งแล้วกันอยู่ดีก็เข้าไป คอมเมนต์ภาพของน้องลิลลี่นะฮะประโยคประมาณนี้นะคุณผู้ชมลองคิดดูนะว่าถ้าเป็นตัวคุณผู้ชมอ่ะ แล้วมีคนมาโพสต์อะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมจะทำยังไงครับ เจอแบบนี้นะฮะก็ทำเอาศิลปินลูกทุ่งอินดี้ลิลลี่ ได้หมดถ้าสดชื่นนะครับหรือว่าลิลลี่นารีนาถเชื้อแหลมนะฮะเก็บอาการเอาไว้ไม่อยู่จริงๆสาเหตุเรื่องราวดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อมีชาวเน็ตรายหนึ่งคุณผู้ชมเข้าไปเขียนคอมเมนต์ <coughs> วิพากษ์วิจารณ์หน้าตาของเธอนะครับใต้คลิปวิดีโอที่โพสต์ลงในช่อง TikTok ของเธอนั่นเองประมาณนี้บอกว่ามีเงินทำไมไม่ไปทำหน้าใหม่ให้สวยๆโอ้โหคุณผู้ชมมาเขียนนี้ได้ไงเนี่ยนะฮะในขณะเดียวกันนะฮะทางฝั่งของลิลลี่เองเนี่ยหลังจากที่ได้เห็นคอมเมนต์ของชาวเน็ตรายนี้เนี่ยเจ้าตัวไม่รอช้านะฮะเข้าไปเขียนข้อความตอบกลับพร้อมกับอธิบายเหตุผลว่าทำไมถึงไม่ทำอะไรกับหน้าของตัวเองนะครับให้อีกฝ่ายนึงเนี่ย หายสงสัยหายคาใจสักทีหนึ่ง ประมาณนี้คุณผู้ชมครับบอกเจอเม้นต์แบบนี้อึ้งเลยค่ะหนูก็อยากสวยอยากน่ารักนะคะแต่หนูได้แค่นี้จริงๆตอนนี้กำลังเก็บตังค์สร้างบ้านสร้างรถอยู่หากเสร็จจากตรงนี้จะไปทำหน้าสวยๆนะคะ นอกจากนี้นะฮะ เธอเองเนี่ยยังมีการ capture ข้อความแล้วก็นำไปแชร์ผ่านทาง Instagram Story ของเธอนะครับ ระบุแคปชั่นบอกว่า วานผู้ใหญ่ใจดีจ้างงานหน่อยค่ะ จะได้หาเงินไปทำหน้าสวยๆนะครับ โอ้คุณผู้ชมงานนี้ไม่เพียงแต่กำลังใจที่มาทั่วทุกสารทิศเลยนะครับผมก็ยังมีคนเนี่ยเอ่ยปากชมเธออีกด้วย ว่าแม่วิธีการรับมือเกรียนคีย์บอร์ดของเธอนี่มัน strong มากๆ แถมที่สำคัญมีวุฒิภาวะแบบสุดๆ อีกด้วยครับ โอ้สุดยอดสุดยอด แม่ใจคอไอ้คนโพสต์มันทำด้วยอะไรคุณผู้ชมครับ โพสต์อะไรอย่างเงี้ยทำไมมันต้องทำให้คนอื่นเขาเสียความรู้สึกขนาดนี้ด้วย ไม่เข้าใจเหมือนกัน นะฮะ เอาคุณผู้ชมตอนนี้เรามา Happy Birthday นะฮะภรรยาของพี่ป๋อณัฐวุฒิสกิจใจนะครับ คุณเอ๋พรทิพย์คุณผู้ชมสวยๆอย่างงี้คุณผู้ชมคิดว่า อายุของเธอเนี่ยเท่าไหร่ครับ เอาละอย่างที่เราทราบกันนะครับ พี่ป๋อเองก็เพิ่งหายจากโควิดไปหมาดๆนะครับ ล่าสุดก็มีเรื่องให้เจ็บตัวอีกแล้วนะครับ เมื่อนกสุดที่รักที่เลี้ยงเหมือนลูกเนี่ยนะครับมางับจมูกของแม่เอ๋จนเป็นแผลจนได้ ถึงจะมีปัญหาปวดหัวมากมายขนาดไหน แต่ Happy Birthday to you นะครับก็ไม่ลืมที่จะทำบุญฉลองวันคล้ายวันเกิดในวัย 43 ปี 43 ยังสวยขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย สวยจริงๆคุณผู้ชมครับ แล้วก็มากันพร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัวเลยนะครับ โพสต์ประมาณนี้ครับ บอกว่าเมื่อวานวันเกิดเอ๋เลยถือโอกาสทำบุญบ้านนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคล ต้องขอขอบคุณคุณกิ๊ก แล้วก็ร้านมาก ๆ เลยนะคะ ที่มาจัดการให้ทุกอย่างและเนรมิตงานบุญให้สวยมากๆ พร้อมกับแนะนำวิธีไหว้ที่ถูกต้อง ตั้งแต่ต้นจนจบ เอ๋แนะนำร้านเลยค่ะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานบุญใด ๆ จัดการได้ทุกสิ่งทำให้ชีวิตเราเนี่ยง่ายมากขึ้น ส่วนทีมงานทำงานแบบมืออาชีพสุดๆ เป๊ะมากค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Room Service News นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe กันด้วยยังมีอีกหลากหลายคลิปวิดีโอเลย และถ้าหากใครไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ ติดตามพวกเราได้ผ่านทาง Facebook Fanpage True Insight ยังมีอีกหลากหลายช่องทางติดตามได้ผ่านลิงก์ใต้โพสต์นี้เลยค่ะ